คันนี้อ่ายันม่า สามสิบเก้า แรงครับ คันนี้สวยนะครับอ่าครับผมประมาณนี้เลยครับ ตัวนี้อยู่ที่ หกร้อย ชั่วโมงครับ ตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองโซล่าเปลี่ยนกรองอากาศเรียบร้อยครับ ครับ มาพร้อมหน้ากระจังครับ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์ครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม ครับ เรามีเบอร์โทรให้ด้วยครับ มาพร้อมหน้ากระจัง คันนี้มาพร้อมท่อไอเสียครับท่อไอเสียสวยๆอย่างนี้เลย ขึ้นข้างบนไม่ต้องสุดรวมควันท่อไอเสียนะครับ เราตรวจเช็คให้เรียบร้อยทั้งคัน ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ ราคาพร้อมผานพวนหนึ่งชิ้นครับ หรือลูกค้าไม่ชอบผานพวนเปลี่ยนเป็นผานบุกเบิกได้ครับ ตัวนี้อ่าครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่น บาทครับ ลูกค้ามี สี่หมื่น มี ห้าหมื่น สนใจมาดาวดาวได้เลยนะครับ อ่าครับรถสวยๆอย่างนี้เลย สีเดิมทั้งคันนะครับ สีปากไอ้มีดก็ลูกค้าซื้อแล้วเราก็จะเก็บสีปากไอ้มีดให้นะครับอ่าครับส่วนรถก็ตรวจเช็คไว้รอแล้วครับ มาลองขับลองเทสได้เลย ชอบก็มาผ่อนมาซื้อสดกันได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม ดีเยี่ยมแท็กเตอร์ครับ รถก็สวยๆครับมาตัวนี้เป็นรถงานไร่ครับ ไม่เคยลงนาครับท้ายสะอาดอย่างนี้เลยนะครับ ท้ายสะอาดท้ายเดิมๆครับ ไม่มีคราบสนิมแม้แต่ชิ้นเดียว นะครับ ก็ตัวรถก็ยางก็จะมีรอยนิดหน่อยครับ รอยขีดข่วนนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นรถงานไร่นะครับ แต่ของรถงานไร่ก็คือมันไม่มีคราบสนิมนะครับ สะอาดสะอ้านครับ ใช้งานก็จะไม่มีคราบสนิมมากวนใจครับ ทุกอย่างเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะนะครับ เดิมทั้งคันเลยนะครับ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ หกร้อย ชั่วโมง สนใจก็สอบถามเข้ามาด่วนๆครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม ครับ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์ครับ